คนไทยไม่เข้าใจ
ปรบมือให้เคนนี่ที่สั่งอาหารเป็นภาษาจีนได้ ไม่ชวนมาเที่ยวไต้หวันนะ
จริง อ่ะ
ชวนให้ไปขอนแก่น feel เหมือนร้านยา ร้านยาโบราณซื้อคนแก่ เดลี่ควีนเจ๊งที่ไต้หวัน
แม่ก็บอกว่าเอออยากนั่งตุกๆก็เลยไปถามว่าเออเท่าไหร่ครับ
เออ อร่อยอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มิงอยู่ที่เขตมู่จ้านะคะ ซึ่งมู่จ้าเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเนาะแต่เดี๋ยวเราอะมีแขกรับเชิญของเรานะคะ
สวัสดีค่ะเคนนี่ค่ะ
เออ <laughs> เคนนี่เป็นใครคะ
อันนี้เป็นเอ่อ
คนไทย
คนไต้หวัน <laughs> ไต้หวัน
<laughs> เป็นคนไต้หวันแต่ว่าอาจจะเป็นสะใภ้ไทยแลนด์
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
คนไต้หวันหัวใจไทยครับอืมอืม
เออซึ่งเคนนี่นะคะก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่แรกของมิงที่ไต้หวันเลย ก็คือเข้าไปบริษัทแรก แล้วเคนนี่น่ารักมากก็คือเหมือนเราอะเข้าไปพร้อมกันเว้ยแล้วนางก็รู้ว่ามีคนไทยอะเข้ามาพร้อมนางด้วย
อืม
แล้วนางก็แบบพยายามจะเข้ามาคุยกับเราเออ friendly น่ารักสุดๆ
เออ
แล้วนางอะรักประเทศไทยจนแบบ นางสามารถอธิบายการเที่ยวประเทศไทยอะว่าเดินทางยังไงอะไรยังไงอะแบบเหมือนเป็นบ้านนางเลยอะ
ใช่ ใช่
กับไต้หวันนะจะงงๆว่าต้องขึ้นสถานีไหนลงสถานีไหน
มีลูกครับ กรุงเทพเราแบบเออ
ชำนาญ
รู้รู้กว่าแบบที่อันนั้นอ่ะรู้จักกรุงเทพมากกว่าไม่ได้ไม่ค่อยได้รู้จักไทเปเลยอะ
เออ ไปไปเมืองไทยมากี่ครั้งละ
ไปเมืองไทยไปไปมาก็ประมาณสิบกว่าครั้งแล้วมั้งจริงๆก็ไม่เยอะล่ะเออ
เนี่ย
คนไต้หวันที่ชอบไปคนเออประเทศไทยมากเลยอ่ะเออ
ไม่เยอะ เออเขตมู่จ้าคนไทยอาจจะแบบไม่คุ้นชื่อไม่เหมือนแบบพวกซีเหมือนติงอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ อืม
แต่จริงๆแล้วมันก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่คนไทยอ่ะชอบมาเที่ยวกันสองที่หลักๆก็คือจะเป็นสวนสัตว์ไทเปหรือว่าไทเปซูอีกที่หนึ่งก็จะเป็นไอ้นี่เหมาคองกอนโดล่า
อืม ใช่กับ
ก็คือ
กระเช้าใช่ไหม
เออใช่กระเช้าลอยฟ้า
เออ ใช่
แต่วันนี้ก็ไม่ได้ว่าจะไปกอนโดล่า
สวนสัตว์ <laughs> ก่อนแล้วก็กันโดล่าใช่เรา
หรือว่าสวนสัตว์ เดี๋ยวเคนนี่จะพาไปกินนะคะ เริ่มด้วยเป็นร้านน้ำแข็งใสอ่ะ
ใช่
ซึ่งเป็นเหมือนของหวานไต้หวันอะแบบเครื่องมันจะเป็นพวกเผือกอะไรอย่างงี้เนาะเครื่องก็จะเป็นแบบเผือกแบบมาซึ่งเคนนี่บอกว่ามันพิเศษมากร้านนี้เพราะว่าอะไร
เออ เพราะว่าคือร้านนี้น่ะเปิดแค่ฤดูร้อนอ่ะเออถ้าเป็นฤดูหนาวอ่ะจะเปลี่ยนไปเป็นอีกร้านหนึ่ง
อืม
ขายอันนั้นน่ะจ้างหมูยา
อ่า
อ่าใช่ครับอืมก็คือแบบสลัดฤดูอ่ะอืม
ก็คือ อ่ามันเป็นฤดูก็คือแบบฤดูร้อนอย่างเงี้ยเขาก็จะขายของเย็นใช่ปะก็คือบิงซูตัวนี้
ใช่ครับ
ก็คือน้ำแข็งใสของหวานอันนี้แต่พอเป็นหน้าฤดูหนาวอ่ะเขาจะเปลี่ยนไปขายเจียงหมูยาเจียงหมูยาเนี่ยมันเป็นซุปร้อนๆที่มันเหมือนเป็นซุปขิงแล้วก็เป็นเป็ดอะ
เออ เออ
ซุปเป็ดแล้วก็น้ำเป็นน้ำน้ำขิงเนาะ
อืม ซุปซุปเป็ด ใช่ครับ
ใช่ประมาณนั้น คนไต้หวันอะเวลาหน้าหนาวเขาจะแบบไม่ค่อยกินของเย็นเนาะ
เรา ใช่ครับเออไม่ชอบอ่ะเออ
เออ ร้านไอศครีมที่นี่ก็คือน้อยมาก
น้อยมาก เจ๊งแล้ว Dairy Queen <laughs>
เด Dairy Queen เจ๊งที่ไต้หวันนะทุกคน
ใช่
เคนนี่ไปไปไทยชอบกิน Dairy Queen หรือ ว่า Swensen's Swensen's กินไหม
Dairy Queen ใช่ Dairy Queen ครับเซเว่นเซนก็กินแต่ก็เอ่อ
ก็กิน
<laughs> เพราะเซเว่นเซนส่วนส่วนใหญ่จะเป็นร้านใช่ไหมต้องนั่งกินอ่ะแต่ Dairy Queen ก็คือแบบสามารถเราซื้อแล้วแล้วก็
อ่าใช่ อ่าแบบ
ถือแล้วกินอ่ะเออ
grab ออกไปข้างนอกได้
ครับ
ตอนนี้ที่ไทยจังหวัดที่ชอบมากที่สุดคือจังหวัดไหนคะ
จังหวัดที่ชอบที่สุดเหรออุ๊ยยากมากเลยอ่ะ
ในไทยเลือกเลือกไม่ได้ รักทุกที่เลยเหรอ
ก็อาจจะเป็นรักทุกที่แต่จริงๆ
ขอนแก่น <laughs>
<laughs>
ขอนแก่นหรือเปล่านะ
จริงๆชอบที่สุดนะคือก็อาจจะเป็นกรุงเทพล่ะอืมเพราะกรุงเทพเราแบบ
อ๋อ
รู้จักแบบมาก
แล้ว
ที่สุดใช่แต่ถ้า
อ๋อ
จังหวัดที่แบบชิลมากก็อาจจะเป็น
เชียงใหม่เหรอ
เป็นเชียงใหม่มั้งใช่
เออ
เชียงใหม่ก็โอเคมากเลยครับชิลมากบรรยากาศ
เดี๋ยวตอน ตอนนี้เหมือนมันมี flight บินตรงแบบไต้หวัน
ใช่มีครับมีมี
เชียงใหม่
อี วี เอ ครับแล้วก็มี China Airlines ครับ
ใช่
อืมใช่ก็แล้วก็มี
ซึ่ง
Starlux แล้วก็อาหารถูกถูกกว่ากรุงเทพอีกก็เลยแบบ
เออใช่เชียงใหม่ถูกกว่ากรุงเทพ
ใช่อืม <chuckles> การเดินทางก็สะดวกอืม
เออ
แม้ไม่มี เอ็ม อาร์ ที ไม่มี บี ที เอส แต่ก็ นั่ง Grab นั่งอันนั้นอ่ะไปเอ่อรถรถแดง
อ๋อรถแดง
ใช่ สองแถวครับ
เธอไปดิวราคากับเขาได้ปะ
เออ เขาไม่ได้ดิวเลย <chuckles> เขาให้ราคาอะไรเราก็ใส่ <laughs> เพราะส่วนใหญ่
หรอ <laughs> อุ้ย ก็คือเขาบอกเท่าไหร่เราก็จ่ายเท่านั้นเลย
ใช่ส่วนใหญ่ก็ถูกไงก็ยี่สิบบาทเออใช่คนละยี่สิบบาท
อ่ามีมีเคยแบบ
อืม
ประสบการณ์การแบบ แบบที่เขาบอกราคามาแล้วมันแพงแล้วเรารู้ไหม
อ่า
แบบมันแพงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เคยมั้งส่วนใหญ่จะเป็นตุ๊กๆมั้งแบบ
ตุกตุกอืม
ใช่เป็นตุ๊กๆเออส่วนใหญ่จะตุ๊กๆตุ๊ก
นี่ว่าตุกตุกคนไทยก็อาจจะโดน เพราะเราก็ไม่รู้ไงว่าราคาเท่าไหร่เขาบอกมาเท่าไหร่เราก็เราก็จ่ายอะเนาะ
<laughs> แล้ว ใช่คือจำได้คือเอ่อมีปีหนึ่งพาแม่ไปกรุงเทพครับ
อืม
แล้วก็จาก เอ่อโรงเรียนเราอยู่ศาลาแดงแต่เราเดินเล่นที่แถวสยามครับ แล้วก็กำลังจะกลับจากสยามไปศาลาแดง
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็ต้องนั่งนั่งเอ่อแม่ก็บอกว่าเอออยากนั่งตุ๊กๆก็เลยไปถามว่าเออจะเท่าไหร่ครับห้าร้อย
เออ สยามเป็นศาลาแดง
ใช่
ซึ่งแบบเคนนี่บอกกูรู้ว่ามันใกล้มาก
<laughs> ใช่
เพราะว่า
ใกล้มากแล้ว
เพราะว่าเคนนี่คือคนไทย
บี ที เอส ส่งสถานีก็ถึงแล้วอ่ะ
มึงหลอกกู
<laughs> ก็แค่อยากมีอ่ะประสบการณ์ใหม่ๆแม่อะอยากมีประสบการณ์ใหม่ๆที่นั่งรถเอ่อตุ๊กๆไม่เคยนั่ง
เออใช่ไหม เออ
<laughs> เอาหกห้าร้อย
ห้าร้อยแล้วจับได้เพราะว่ากูคนไทยค่ะแหมแบบใจใจกูเป็นคนไทยค่ะกูรู้ค่ะ
ใช่ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นคนไทยไปถามมันก็ <laughs> อาจจะเป็นห้าร้อยเหมือนกันเลยนะ
จะบอก ไม่หรอกคนไทยอาจจะ
อาจจะอะไร
อาจจะ
สองร้อยสองร้อยห้าสิบ
เขารู้
<laughs> ก็แพงนะ
ไม่ นี่ก็ไม่ได้นั่งตุกๆมานานแล้วอะ
เออเราก็ไม่ได้นั่งตุกๆมานานแล้ว
ตลกอะ
ส่วนใหญ่ก็คือจะนั่งอันนั้นอ่ะ บี ที เอส หรือว่าแก๊ปหรือว่าอันนั้นอ่ะเอ่อมอเตอร์ไซค์รับจ้างอืม
อืม อืม
ใช่สิ่งหนึ่งที่ อยากให้ไต้หวันมีอ่ะขอให้ไต้หวันมี <laughs> มอเตอร์ไซค์รับจ้างได้ไหม
คืออะไร เออไต้หวันไม่มีมอ
<laughs> มันสะดวกมากเลยอ่ะ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะทุกคนก็คือเดินเท่านั้น
ใช่ ใช่
แต่ว่าที่ที่ไต้หวันก็มียูไบแหละ ให้ปั่นจักรยานเอาเอง
อ๋อก็ใช่
แต่ว่าเคนนี่ไม่อยากปั่นนะ
แต่ร้อนนะ
<laughs> มันร้อนมันเหนื่อยนะ
ไม่ก็อย่า อย่าปั่นนะแต่ก็ร้อนนะเออ
ให้เราไปอ่านมาเขาบอกว่าร้านที่เราจะไปร้านเนี้ย ร้านน้ำแข็งใสอันเนี้ย เป็นร้านของสวรรค์ของคนรักเผือก
เออใช่ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าเผือกอร่อย
เพราะ เอออร่อยแล้วก็มีเผือกที่แบบมีสามแบบ
อ๋อเหรอ
อืมใช่
ก็คือที่มันจะเป็นซอสเผือกที่มันเป็นน้ำน้ำแล้วก็เป็นตัวเผือกเลย
เออ ใช่ เออใช่ครับ
แล้วก็เป็นยู่หยวนปะ
ใช่ยู่หยวนก็คือเป็นเผือกที่เป็นเล็กๆ <laughs> ใช่
เออ ก็คือจริงๆแล้วก็คือมันคล้ายๆบัวลอยที่ไทย เคนนี่เคยกินบัวลอยไหม
ใช่ ก็น่าจะเคยกินเลยนะเออแต่จำไม่ค่อยได้อ่ะเออ
หรอ เออมิงว่ามันคล้ายบัวลอยที่ไทยแต่ว่าของไต้หวันอ่ะเขาจะใส่แบบเผือกมากกว่าปริมาณแป้งแล้วเวลากินเข้าไปจะรู้สึกได้เลยว่าเรากินเผือกไม่ได้แบบกินแป้งแต่เราว่าบัวลอยไทยมันจะส่วนใหญ่มันแค่เหมือนใส่สีให้เป็นสีม่วงเป็นสีดอกอัญชันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมใช่ครับ
เออแต่จริงๆมันก็มีความคล้ายกับบัวลอยของไทย
ใช่ครับใช่ครับอืม
แล้วเคนนี่ชอบขนมหวานไทยอะไร มีปะ
ขนมหวานไทยเหรออืมมีแต่เราจำจำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้หรอ อธิบายลักษณะ
<laughs> อ่าอาจจะเป็นอ่าอันนั้นอ่ะ เอ่อขนมที่เกี่ยวกับเอ่อใบใบเตย
ไปใบเตยเหรอ
ใช่ขนมที่เกี่ยวกับใบเตยเราชอบมากเหมือนเมืองนมสดอ่ะ
ติ๊กตอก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 ขนมปังสังขยาเหรอ
เมืองนมสด เออใช่ใช่ใช่
เป็นสังขยาใบเตยเหรอ
ขยะใช่ใส่ใบเตยใช่
อ๋อ
อันนั้นเราชอบมากเพราะว่าไต้หวันไม่ค่อยมีนะเออ
อ๋อใช่
มีแต่อันนั้นอ่ะสิงคโปร์มาเลเซียแล้วก็ไทยแลนด์อ่ะเออ
เออเออเออสังขยาใบเตยเคยกินสังขยาชาไทยปะ
สังขยาชา <laughs> ไม่เคยกินอ่ะ
หรอ
<laughs> รสชาติมันเป็นยังไงอะ
มันก็น่าจะคล้ายอยู่ที่มันมันเหมือนคล้ายกันแต่ว่าเปลี่ยนจากใบเตยเป็นชาไทย
อ๋อ
ใช่มันจะเป็นเหมือน ถ้าเธอซื้อที่มนนมสดมันก็น่าจะมีถ้าสีเขียวกับสี
โอเคไม่กินชาไทยชาไทย
สีชาไทย
อ๋ออันนั้นเคยกินเคยกิน
เออ นั่นแหละเราเป็นคนไม่ชอบกินเผือกตอนที่อยู่ไทยอ่ะ
เออแต่ เออ
แต่พอเราได้มากินอีขนมหวานไต้หวันอ่ะ
เออ
เออ น้ำแข็งใสที่มันใส่เผือกแบบยู่โถยู่หยวน
เออ
เรารู้สึกว่ามันอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช
เราก็เลยชอบเผือกขึ้นมาเลยตอนนี้
่ อืม เพราะว่าถ้าเป็นเผื่อเป็นของหวานอ่ะเราก็ชอบแต่ถ้าเป็นใส่ในอันนั้นอ่ะเอ่อ
อืม
ข้าวพอดหรือว่า
อ๋อ
หม่าล่าเหรอไม่ชอบ
เป็น เป็นแบบแนวของคาว ถ้าเอาเผือกไปทำของคาวไม่ชอบเออ
ใช่ ไม่ชอบครับอืมไม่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 โอเคเราถึงแล้วนะ
อืม อ้าวเหรอ
ไม่คือมันผ่านไปแล้ว
<laughs> <laughs> บอกได้
อ่ะ
โอเค ตอนนี้นะคะ เรามาถึงร้านแล้วนะคะ ร้านอยู่ฝั่งนี้ อูก็คือร้านน้ำแข็งใส ชื่ออะไรนะ Muzha Ice เออ ลืมบอกชื่อร้าน
ใช่มู่จ้าไอ
ร้านชื่อ Muzha Ice นะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งกัน เธอจะกินอะไร
เอ้า
เอาต้องเมไปเมนูนะคะ เอาอะไรดี
เอา
ฉันอยากได้เมนูที่มันเป็นเผือก
ก็ก็ถั่วแดงโอเคไหมถั่วแดง
ได้ได้ถั่วแดง
แค่นี้
โอเค คือมันอ่ะจะเป็นแบบเมนูใช่ป่ะ แล้วเขาบอกว่าเหมือนให้เลือกเครื่อง เหมือนเราเลือกน้ำแข็งใสที่ไทยอ่ะ ว่าเลือกได้อีกสามอย่าง เราก็เลยเลือกเป็นอะไรนะ ไข่มุก
ใช่ครับอืม
เลือกเป็นบัวลอยเผือก แล้วก็เป็นถั่วแดงไป
อืม
สามอย่าง อืม
นี่มีมีมีเรื่องตลกอยากพูด
คือนี่ทุกคนคือคนไต้หวันเขาจะเขียน
หนึ่ง
หนึ่งเออ
แล้วก็
ถ้า
สอง
สองเออ
แล้วก็สามสี่แล้วก็ห้า
ใช่
ใช่
เออ แต่ว่าเราส่วนใหญ่เราเขียนไม่ได้ เราจำไม่ได้ว่ามันต้องเขียนเส้นไหนก่อนเว้ย เราก็เลยเขียนเป็นตัวเลขไป เขาก็เข้าใจแต่ว่าคนไต้หวันอ่ะเขาจะเขียนเป็นเป็นขีดอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แล้วก็แต่มีมีครั้งหนึ่งอ่ะเราไปขอนแก่นหาแฟน
แล้วเธอเขียนแบบนี้
แล้วก็แฟน <laughs> ใช่แฟนให้เราสั่งก่อนแล้วก็เข้ากลับมาเจออันนี้ก็ก็คนไทยไม่เข้าใจ
เพราะว่าคนไทยเขียนตัวเลขเหมือนอันเนี้ยเคนนี่ก็จะเขียนเป็นแบบเอาแค่หนึ่งถ้วยอย่างเงี้ยเคนนี่ก็เขียนแบบขีดเดียวแบบนี้ไปเว้ย
<laughs> ตลกอ่ะ ใช่ ใช่ เออ 谢谢
มาแล้วจ้า นี่อันนี้นะคะก็คือที่เราสั่งไปเมื่อกี้ ซึ่งเครื่องที่เราเลือกมาสามอย่างนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นไข่มุกอ่ะอันนี้ก็เป็นยู่หยวนนะคะ ก็คือคล้ายๆบัวลอยอ่ะถ้าที่ไทยอ่ะแต่นี่ก็คือเป็นเนื้อเผือกนะข้างในอ่ะแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นถั่วแดงนะคะ อันนี้เป็นนมข้นหวาน แล้วก็ข้างบนก็คือเป็นเผือกบด อืม และนี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็คือฉ่ำๆฉ่ำๆตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนซอสเผือกอ่ะ เออ ช้อนใหญ่มากเลยอ่ะ ดูดิ
อืมใช่
ช้อนใหญ่มากเลย ยิ่งเทียบกับปากเราอะ ดูดิ
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ นี่แหละ บิงซูฉบับไต้หวัน เป็นแบบอาหารท้องถิ่นเวอร์ชั่นของของหวาน
อืม
อืม
ใช่ครับ มาลองดูเลย
เนี่ยเด็กไทยไม่ค่อยกินของหวานไทยแบบถั่วเขียวต้มถั่วแดงต้มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เด็กไทยไม่ค่อยกินอะ
อืม
แต่คนเด็กไต้หวันอะ กินแบบของหวานอย่างเงี้ย เยอะมากกินแบบหัวแดงต้ม หัวเขียวต้ม
อืมทำไมทำไมเสียไฟไม่ไม่เนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นคนมีอายุหน่อยกิน
อ้าวจริงเหรอวัยรุ่นไต้หวันชอบกินมากเลย
เออ แต่ว่าวัยรุ่นไต้หวันชอบกินมาก
อืมก็เลยจะมีแบบร้านที่แบบน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นวัยรุ่นเปิดใช่ไหมอืม
อืมอืม ใช่ กินของหวานเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปต่อของคาวต่อเนาะ
ครับ อร่อยมาก
ซึ่งของคาวร้านเนี้ย เราจะไปกินอาหารท้องถิ่น เขาเรียกว่าแบบอาหารประจำชาติไต้หวันอีกอันนึงเลยก็ได้ คือเรียกว่าหลูโร่ฟ่าน
ใช่
หลูโร่ฟ่านก็คือมันจะเป็นเหมือนหมูสามชั้นเนาะ แล้วก็เอาไปตุ๋น
ใช่ อืมหมูใช่พะโล้
กับพะโล้อะ มันจะเป็นตุ๋นพะโล้อะ ตุ๋นน้ำพะโล้ แล้วก็เขาจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอามาวางบนข้าวสวยร้อน
คนไต้หวันกินเป็นประจำเลยนะ Daily Life
ๆ เออ Daily Life หากินง่ายนะ
ใช่ ง่ายมาก
เออ แล้วก็ร้านนี้มีอีกเมนูก็คือจะเป็นซุปแกะ ใช่ไหม
ใช่
เออ ซุปเนื้อแกะ
ซุปแกะครับร้านนี้อ่ะก็จะเอ่อเป็นแนวที่แบบสสไตล์ที่เป็นภาคใต้อ่ะไต้หวันรสชาติภาคใต้ไต้หวัน
อืม อ๋อเหรอ เป็นแนว
อืม
เป็นแนวอะไรคะ เป็นแนว
แนว <laughs> แนวเป็นแนวของแบบ
เป็นแนวร้าน
หวานหวานอ่ะ อืม
เอ่อ ไถนาเนาะ
ใช่ไทยหนานครับ
อุ้ย
คือก็จะแบบออกรสชาติแบบหวานหวานแต่อร่อยนะอืม
แต่เรา ใช่ เราว่าไถหนานอาหารอร่อย
ใช่
แล้วเราว่าคนไทยอ่ะ
เออ
ใช่แล้ว
ถูกปากถูกปากของคนไทยใช่ไหม
ใช่ ใช่ เราว่าไถหนานเป็นอาหารที่ถูกปากคนไทย
เออ
ไถหนานเป็นเมืองหลวงเก่าปะ
ใช่เมืองหลวงเก่า
เป็นเมืองหลวงเก่าของของไต้หวันก่อนที่จะย้ายมาเป็นไทเป
ของไต้หวัน ใช่ครับ
แล้วก็ร้านนี้ที่กำลังจะไปเนี่ย จริงๆเราก็คืออยู่ใกล้บ้านแคนนี่
เออใกล้มากตรงข้ามบ้านเรา
เออ อยู่ตรงข้ามบ้านเคนนี่ ปกติเคนนี่กินแกะไหม
กินนะครับเออไม่ค่อยได้มีเนื้อที่เราไม่กิน
อ๋อ
เออเนื้อผู้ชายก็กินอ่า
ว้า ย
เนื้อขอนแก่น
ในขอนแก่น
<laughs>
ติดใจเนื้อขอนแก่น
อ้าวใช่
แล้วนางก็เพิ่งไปขอนแก่นมาด้วยนะป่ะ
ใช่เพิ่งกลับจากขอนแก่นครับขอนแก่นก็ดีมาก
เป็นไงขอนแก่น เออ
ขอนแก่นก็แนะนำไปเลย
<laughs> ไม่ชวนมาเที่ยวไต้หวันนะ
จริง อ่ะ
ชวนให้ไปขอนแก่น
อ่ะ
คือ
ก็เห็นก็เห็นอันนั้นไหม
ดูความเป็นคนไทยของนาง
ก็เห็นแบบคนไทยก็ไม่ใช่คนไทยทุกคนเคยไปขอนแก่นไงก็เลยแบบโอ้
เออใช่ ฉันไงฉันยังไม่เคยไปขอนแก่น
อยากแนะนำไป ใช่อยากแนะนำไปครับอืมเป็น
เออ
city ที่สวยมาก
แล้วมู่จ้าไม่แนะนำให้มาเหรอ
ก็มานะมาแค่ไทเปซูก็ได้แล้ว
<laughs> มาเดินดูสวนสัตว์
<laughs> ใช่
เป็นสวนสัตว์ที่ใหญ่มากแล้ว คุณเดินเหนื่อยมาก
ไม่ คือคือสวยจริงๆอ่าสวยไทเปซูสวยแล้วก็กระเช้าบนร้อยก็ก็ก็สวยเอออันนี้คือวิวสวยมากอันนี้คือแนะนำจริงๆใช่แต่แถวบ้านเราก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรใช่
เออเออ เออกระเช้าลอยฟ้าอืม เออ กระเช้าลอยฟ้าวิววิวสวย
รู้ไหมว่ามู่จ้าคือมีมีอันนั้นอะวงไต้หวันวงดังมากที่เป็นแรปเปอร์ใช่
วงไต้หวัน อ๋อเหรอ เขาอยู่ในเขตมู่จ้าเหรอ
ก็คือเพราะเขาใช้ชีวิตอยู่ที่เขตมู่จ้าคือเหมือนเราไงเป็น
อ๋อ
local แล้วก็เกิดมาที่นี่
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
แล้วก็ไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่ไหน เอ็ม เจ หนึ่งหนึ่งหกเพราะว่าเอ่อ เอ็ม เจ ก็คือมู่จ้าไง
อ๋อ
ใช่แล้วก็หนึ่งหนึ่งหกคือเรียกว่าอะไรอ่ะ postcode ของที่นี่
อ๋อรหัสไปรษณีย์
ใช่ ใช่คือก็เลยเรียกว่า เอ็ม เจ อี เดียว
อ๋อ ตั้งชื่อมาจากชื่อเขตแล้วก็รหัสไปรษณีย์
ใช่แล้วก็วงวงแรปเปอร์แบบดังมากคือทุกแบบคนไต้หวันทุกคนรู้เลยนะ
เดี๋ยวเคนนี่ขอซื้อเครื่องดื่มนี้เคนนี่มาซื้อนี่จ้ะ
ขอแบบ อืม
กุย กุยจิเหรอ
กุยจี้ครับ
ไลน์เพย์นะ
คนไต้หวัน
เออ ที่ไต้หวันจะใช้ไลน์เพย์เยอะ
ใช้ไฟไลน์ใช่ครับอันนี้กุยจี้เคยแนะนำหรือยังอ่ะในจี
ไม่เคย
<laughs> 苹果红轩
หงชุน
红轩
อ๋อ
ใช่ครับ
หงชุนคือเป็น
红轩ก็คือชาประเภทหนึ่งครับ
ชาประเภทหนึ่งเหรอ อืม
รู้จักซูเปอร์จูเนียร์ไหมครับ <laughs> มี member หนึ่ง
ทำไม เคยมากินอันนี้เหรอดองเฮมากินเหรอ
ดงเฮ เคยแนะนำแนะนำในไอจีครับก็คือ
อ๋อ ดองเฮแนะนำเมนูนี้ในไอจ
เป็นนี้ ใชี่
ชื่อเมนูว่า
苹果红轩
ใครอยากลองตามเคนนี่ก็มาสั่งได้นะ ถ้าไม่อร่อยก็ไปด่าเคนนี่ได้
ใช่ อืม
<laughs>
อร่อยแน่นอน
เรามาถึงแล้วนะจ๊ะ
ใช่ยังไง
ออกข้างหน้า
เนี่ยลุยซ่า
<laughs> ยังไม่มีคนเลยนะคะ ก็คือร้านนี้นะน่ารักมากเลยเนาะ
ใช่น่ารักมาก
เป่าซิ่งถังเหรอ
ใช่ครับ
นี่ชื่อร้านเป่าซิ่งถัง ร้านก็จะเป็นแบบวินเทจวินเทจอ๋อ
ก็จะสั่งได้ครับ
สั่งกลับบ้านก็ใช้ไลน์
ใช่
แต่สั่งที่นี่ก็เดี๋ยวเข้าไปเลยอะไป
นี่น่ารัก
นี่ร้านยังไม่มีคนเลยเว้ย ดูเป็นแบบโทรศัพท์เก่าๆจ้ะ ดูโต๊ะดิ คือข้างในเขาจะเป็นแบบของเล่นเหมือนตอนเด็กๆที่เราเล่นอะลูกแก้วอะไรเงี้ย เลิศมาก เออ แล้วก็นี่ก็เป็นเงินโบราณของไต้หวันปะ
ใช่เงินโบราณไต้หวันครับ
เออ
อืมยังเรายังจำได้อันนี้คือยังใช้อยู่อ่ะเด็กสมัยเราอ่ะ
ร้านน่ารักมาก อันนี้คืออ๋อ แคนนี่ทันรุ่นนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับอุ้ยเราแก่มาก
ใช่ แคนนี่แก่มาก แคนนี่เพิ่งรู้เหรอว่าแคนนี่แก่มาก
<laughs>
นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้คืออันนี้ใช้ไอติไอไอศครีมใช่ไหม
อ๋อที่ไอศครีมเหรอ แล้วอันนี้ลูกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ค่อยนะมั้งไม่รู้อ่ะอืม
ดูดิ อันนี้ก็แบบอันเล็กๆก็มีอันนี้ก็จะเป็นเหรียญไต้หวัน
ใช่
เฮ้ยเขาทำร้านดีมาก อันนี้คือเป็นโต๊ะนะที่เราจะนั่งกินนะ แล้วอันนี้
นี่คืออันนั้นน่ะเรียกว่าอะไร Matchbox
อ๋อ เป็นแบบไม้ขีดไฟ
อืม
มันน่าจะเป็นกล่องเปล่าเลยเนาะ ข้างใน ข้างในไม่น่าจะมีอะไรนะ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวมันจะตุ้มตามอะไร นี่ก็เป็นรูปสมัยก่อนอะ
ใช่ไม่รู้ว่าคือใครไม่รู้
เจ้าของร้านหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอก
อ๋อ อันนี้ไงที่แบบ เราจะใช้มือแบบ โอ้ มันหาไม่เจอตัวนี้ ที่เราจะใช้มือบีบตัวนี้แล้วก็ม้ามันก็จะขยับได้
เออ อ๋อเออใช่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 อืม
เออเฮ้ยมันก็คล้ายๆแบบเด็กไทยตอนเด็กๆเล่นเลยนะอุ้ยลูกโป่งวิทยาศาสตร์ปะ
เอเชียก็อาจจะแบบ อะไรอะ
อันเนี้ยลูกโป่งวิทยาศาสตร์ปะที่มันจะเป็นเจล
อ๋อใช่เป็นลูกโป่ง
เจล เจล แล้วเราก็เป่าออกมา
อืมก็น่าจะใช่มันก็ไม่เคยเจออันนี้เลยนะอืม
แค่นี้ไม่เคยเล่นหรอ
ไม่เคยครั้งแรกเลยอ่ะ
อ๋อ feel เหมือนร้านยา
ใช่
ร้านยาโบราณของจีนอันนั้นค่ะตู้ข้างหลังตรงนั้นปะร้านยาจีน
ก็ร้านยา ร้านยาจีน ใช่ ใช่ร้านยาจีน
โทรศัพท์แบบสมัยก่อนที่มันหมุนเอา ฉันว่ามันเหมือนที่ไทยอยู่นะ
พอไหม Hello hello baby you come back here again I gonna say say
โทรหาใคร
ต้องบียองเซ่ไงเราเป็นเลดี้กาก้า
โทรหาบิยอนเซ่ มันเหมือนมีให้เลือกภาษาอังกฤษด้วยเหรอ อ๋อเราเลือกภาษาอังกฤษปุ๊บ ขึ้นภาษาจีนเหมือนเดิม โอเค จบ
อ๋อรู้แล้วอ่ะทำไมภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษคืออันนี้ภาษาอังกฤษ
อ๋อ คือ
ไม่ใช่ภาษา
ฉันจะบ้าคือฉันนะเลือกภาษาอังกฤษตรงนี้ค่ะถูกปะแล้วมันก็ไม่เห็นมีเมนูภาษาอังกฤษขึ้นมาให้ฉันเลยเว้ย
เมนูไม่ได้
อ๋อ ภาษาอังกฤษมีแค่ตรงนี้จ้ะ นี่ View select meals ตรงนี้นะจ๊ะ
งั้นเธอเอาหลูโลฟันแก้วเอ่อถ้วยใหญ่ถ้วยเล็ก
เอาเป็นถ้วยเล็กแล้วกัน
อ่า แล้วก็
แค่นี้ล่ะ ก็ต้องใหญ่
ก็อาจจะเป็นถ้วยเล็กมั้ง
อ๋อ กินน้อยนะ
อ๋อ
<laughs>
ก็ไม่ได้กินเยอะ
เออ
ก็จะเป็นเนื้อแก่แล้วก็เป็นสองจานหรูโรฟันสองจานแล้วก็ผักกับเต้าหู้ครับทั้งหมดคือสองร้อยเก้าสิบห้า
โอเค สองร้อยเก้าสิบห้าราคาโอเคนะ
ครับ ต้องไปใจ
เก่งมากค่ะ ปรบมือให้เคนนี่ที่สั่งอาหารเป็นภาษาจีนได้ ทั้งๆที่เป็นคนไทย
<laughs> ขอบคุณครับฝึกงานมาเยอะมากเลย
<laughs> อันนี้ก็คือเมนูที่เรียกว่าหลูโร่ฟ้านั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นหมูตุ๋นพะโล้นั่นเอง เป็นหมูสามชั้นเนาะ
ใช่
ใช่ อันนี้ก็พวกเป็นเต้าหู้นะ เต้าหู้แล้วตรงนี้คืออะไรเป็น อ๋อใช่มันคือหูหมู
ใช่
ก็นี่ก็คือซุปเนื้อแกะนะจ๊ะ
อืม
ดีไหม
ดีมาก
ดีเนาะ อันนี้แคนนี่ไม่เคยกินซุปแกะของที่นี่
อืมร้านนี้ไม่เคยกิน
อ๋อ ทางทางที่ร้านมันอยู่ตรงไหนนะ
ตรงข้าม
ตรงข้ามบ้านเนาะ อืม
<laughs> ไม่มีกลิ่นของซุปแก่เออของแก่เลยนะ
ขอชิมซุปก่อน เฮ้ยดีอ่ะ
ใช่ไหมอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
อืม
อืมหรือว่าก็ดี เนื้อเขาตุ๋นแบบละลายเลยอะ
อันนี้ก็คือเต้าหู้อันนี้ก็เต้าหู้
เต้าหู้แห้ง อร่อยอะคนนี้ อันนี้ก็คือหูหมู
อืม
อืม ไปค่ะ กินเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ
ครับจะไปเอาของที่ Shopee ครับ
หรอ
โอเคบ๊ายบาย
เจเชียบ๊ายบาย ที่ทางออกร้านนะจ๊ะเขียนไว้ว่าหมอผ้าไทยๆหมอผ้าไทยๆก็คือกลัวเมียฉันกลัวเมีย
อืม <laughs> กลัวเมียฉันกลัวเมียครับ
หมอแปลว่าฉัน ผ้าคือกลัว แล้วก็ไทยๆเดี๋ยวแปลว่าภรรยา
ภรรยา
ขอบคุณเคนนี่มากนะคะ วันนี้ก็พามาร้านอร่อยถึงสองร้านนะ
ครับ
ก็ทั้งของหวานและของคาว เดี๋ยวเคนนี่นะคะจะไป
ใช่
Shopee
ใช่
เพราะว่าเคนนี่สั่งของไว้ สั่งของผ่าน Shopee มันจะเลือกที่ส่งได้ เช่น ส่งที่บ้าน ส่งที่เซเว่นส่งที่แฟมิลี่
ใช่
ก็แล้วแต่ว่าจะส่งที่ไหน
ใช่
แล้วก็มีส่งที่ Shopee ก็คือจะเป็นร้าน Shopee ที่เอาไว้รับของส่งของเลย
ใช่
อืม
อันนี้คือบริการที่ที่ไทยไม่มีใช่ไหม
ใช่ที่ไทยไม่มีแบบนี้ที่ไทยส่วนใหญ่จะส่งถึงที่บ้าน คือแล้วก็ราคาแต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกัน โดยปกติแล้วเซเว่นเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
หกสิบ บาท แต่ถ้าเป็น Shopee อย่างเงี้ยมันจะถูกกว่า บางทีก็ฟรี
บางทีก็ฟรีใช่
ใช่ซึ่งมิงว่ามันสะดวกมากสำหรับคนแบบพนักงานออฟฟิศที่ชอบสั่งของอะ
อืม
สั่งแล้วก็ให้เขาไปส่งกับ Shopee สาขาใกล้บ้านอะไรเงี้ยหรือว่าเซเว่นหรือแฟมิลี่สาขาใกล้บ้านนี่นะคะ เขาจะเรียกว่า Shopee เตี้ยนเต้าเตี้ยนนั่นเองก็คือจากร้านค้าสู่ร้านค้ามาปุ๊บเราก็ต้องกด
ใช่
ว่าเราอะต้องการมารับของ
อืม
เออ แล้วเราก็ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์เราลงไป เออ แล้วมันก็จะขึ้นว่าใช่เธอมีของอยู่นะจ๊ะ
มันก็จะมีไป
มีใบอันนี้
คิว
แล้วก็ไปที่พนักงาน แล้วก็ทำการจ่ายเงินและรับของค่ะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของการจ่ายเงินปลายทาง
อ๋อ โอเค
วันนี้นะคะก็ขอบคุณเคนนี่มากเลยนะ
ครับเจอกันรอบหน้านะครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
ครับบ๊ายบายครับ
ย